รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่
อีกวันจะกลับแล้วใช่ไหมเราก็สังสรรค์กันนิดนึงแล้วเขาก็มาด้วยผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วผมก็เลยขึ้นไปนอนแต่ ผมไม่นอนแค่คนเดียว
นอนใคร
น้องเขาขึ้นมาด้วยผมก็เลยสะกิดป้องทีนึงปุ๊บแม่งนิ่งวะ
เดี๋ยวเราลองฟังดิว่าหนังม้วนเดียวกันหรือเปล่าแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วผมก็หลับครับ
หลับจริงเหรอ
ไม่จริงนะเชคชาไข่มุกอะ
เช็คเลยเหรอคือโอ้โหคือ
เขาล้ามบ้องใหญ่กับคนนั้น
ทำไมผมไม่บอกเขาหลับอ่ะ
จะมอบให้คนนั้นไปเลย
ฟิลแฟนที่ผมจะ เลือก ก็คือ
เสียงอย่างเดียว
ขับมา
เสียงอย่างเดียว
ขับมาตกเลยมา หัวเราะอะไรคะ
หัวเราะอารมณ์ดีครับ
อ๋ออารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะอะไรคะ
ผู้ชายอารมณ์ดี
ก็เป็นความอารมณ์ดีอยู่แล้ว
อ๋ออารมณ์ดี
อ๋อ
อารมณ์ดีอยู่แล้วด้วยนะ
นะ อยู่แล้ว
ก็เป็นความอารมณ์ดีอยู่แล้วลิ้นมัน
สมกับเป็นลูกครึ่งเวียดนาม
เวียดนามทักทายกันพูดยังไงคะ
ผมไม่ได้รู้ภาษาเขา
ไม่แต่ว่าเป็นลูกครึ่งเวียดนามจริงใช่ไหม
ใช่ผมเป็นลูกครึ่งเวียดนามจริงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรภาษาเขามามากมายเท่าไหร่
เพิ่ง
อุ้ย
ครับใช
รู้
เดี๋ยวก่อนหวัดดีพี่อูดี้ก่อน
่
ใช่
ใช่
หวัดดี
สวัสดีครับ
ตึงใดตึงใด
ดึบได้ดึบได้ดอง
ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ไอซื้อไก่ซื้อเซนตาไอซื้อเกสซื้อติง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 แตงแตงติงตาติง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 ตัง
ชินเจ้า อ่า เฮ้ย
อ๋อผมไม่แพ้นะเรื่องเต้นผมไม่แพ้นะผมบอกก่อนนะ
เรื่องเต้นพี่ไม่แล้วพี่เป็นคนเวียดนามแล้วอย่างนี้พี่นามส
นามสกิล นามสกิล
น่ากิน
นามสกิลอะไร
กุลงูเย็นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่งูเย็น
NGUYEN งูเย็นเขาอ่านว่าเหงียน
เหงียนเขาอ่านว่าเหงียนครับภาษาเวียดนามเขาจะอ่านว่าเหงียน
แล้วพี่มีชื่อเวียดนามไหม
ไม่มีอะครับไออู๊ดนี่แหละครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่ฝั่งทางพ่อก็ภูมิใจว่ามีลูกเป็นคนไทยแล้วก็เลยแบบใส่ความเป็นไทยๆมาเยอะก็เลยชื่อไออู๊ดนี่แหละ
อ อ๋อ
เอ้ยชื่อน่ารักนะคะอูด
ครับผม
อูดแบบหมูอูดอูดเหรอ
ใช่ครับหมูอู๊ดนี่นะครับชื่อค่อนข้างที่จะ <laughs> โบราณโบราณนิดนึง
ชอบคนตลกไหมคะ
ชอบครับเป็นคนชอบคนตลกมากเลยครับ
เดี๋ยวขอจัดหนึ่งมุกให้รู้ไหมคะ
ครับรู้ว่า
ว่าทำไมคนทำอาหารถึงก้าวร้าว
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเหรอ
ก็เพราะคนทำอาหารเก่งอะเตะจมูก
เอาจริงนะมุกที่มึงหามานี้มันเว็บไหนเหรอ ช่วยแบบเปลี่ยนเว็บได้ปะ
ไม่เป็นไรค่ะ มุกมินไม่ผ่านก็ช่างมันค่ะช่างโปเตโต้แต่ว่า
ครับ ช่างมันเฮ้ยช่างโปเตโต้ว่า
yes
ช่างมันแล้วหนักปะ
อุ้ย
2-3 โลอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อุ้ยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าที่สุดเลยอ่ะอุ้ยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไหลลื่น
โบ ใช่ป่ะจะได้ปะ
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
กันปืดปืดปืด
เนื่องจากเป็นคนอารมณ์ดีแล้วแต่ว่าก็มี
ครับ อารมณ์ดีแล้ว
ประโยคนึงที่ติดตัวกับพี่มาตั้งแต่เกิด
ประโยคอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
นั่นก็คือทุกคนจงหายไปเนี่ยเอ้ย เอ้าเฮ้ย
ต้องหายเลยเหรอ
พี่ ไปไหน มันต้องหายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็คือยังไงอะกลับมาก่อนกลับมาอธิบายก่อน
เข้ามาก่อน
เหตุการณ์คือตอนนั้นผมไปทำกิจกรรมแล้วตอนขากลับเนี่ยแก๊งพวกผมก็เดินกันออกมาแล้วรุ่นพี่ผมก็ตะโกนมาว่าทุกคนจงหายตัวผมไม่รู้ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรคือหายตัวแต่ที่เห็นหางตาคือเพื่อนๆเนี่ยเริ่มแอบไปข้างๆกันหมดแล้วแล้วเราได้ยินเสียงปั้งแรก
อ๋อ
ใช่ครับตอนนั้นยังไม่รู้เลยคืออะไร
ปั้ง ยังไม่รู้ว่าปั้งคืออะไร
ใช่พอปั้งเสร็จปุ๊บเราก็เห็นเหมือนสะเก็ด <laughs> เหมือนสะเก็ดอะไรตรงพื้น
กระเทียม
อยากจะคิดอย่างนั้นแหละอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่มันไม่ใช่กระเทียม
เออ เอ อ มันคืออะไรคะ
มันคืออาวุธยิงลงพื้นให้ทุกคนมันแอบ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เล่นกัน
เล่นเหรอ
ใช่ครับเล่นกันเขาบอกฝึกฝึก
ฝึกไว้เผื่อเอาตัวรอด
ฝึกฝึกเอาตัวรอด
อ่า
โหเล่นกันโหดจังอ่ะ
เขาคงคิดว่าเขาอยู่ในสงครามเวียดนามอ่ะตอนนั้นนะโอ้โหมีเทชชู่มาเช็ดให้ด้วย
ใช่เห็นพี่เหงื่อแตก โอ้โห
โอ้โห
มึงอย่า
เดี๋ยวระวังนะระวังเชื้อราขึ้นนะน่ะผมเตือนแล้วนะ
เก็บเหงื่อ
โอ้โหเอาไปทำอะไรเอาไปทำของเหรอ
ในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋ายุ่ยนะ
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะพี่ก็มีวัยใสของพี่เหมือนกันนะ
ครับ เฮ้ยทุกคนต้องมีไวสายของตัวเองครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เคยแบบจีบนางเอกพันล้านอ่ะ
โอ้โห
เรียกว่าจีบไหม
โอ้โหมันย้อนกลับไปนานมากเลยนะไม่ได้จีบผมไม่อยากเรียกคำว่าจีบ
แอล
เรียกคำว่ารักแรกดีกว่าจีบคืออะไรเราไม่รู้วิธีการจีบเรา
อ่า แค่คุยคุยค่ะทักครับ baby what's up
เธอจะมาไหมเจอเรวะครับ
เจอกันครั้งแรกก็เจอไม่ได้ตุ๊บปั๊บ
ไม่รู้จักด้วย <laughs> ก็คือเมื่อก่อนเราจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแค่พอหลังเลิกเรียนเนี่ยเราก็จะไปหาเขาไปเตะฟุตบอลไปเล่นอะไรแถวหน้าบ้านเขาเพราะว่าหน้าบ้านเขาเป็นสนามกีฬา
อ๋อแบบโชว์เหรอ
นี่ตอนเตะ
โชว์เหรอ
อย่างนี้นะแต่หัวเพื่อนอยู่นู่นนะแต่หัวอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
อ่า
อีกครั้ง
อยู่ไหมนะวันนี้อยู่ไหมนะ ได้มีโอกาสก็ได้คุยกันนิดหน่อย
เรา
เด็กๆเด็ก
คุยว่าอะไร
คุยว่าอะไรคะ
ๆคุยกันปกติตาม MSN ทันไหมเนี่ยทัน MSN ปะ
ทันเจอเธอ
ไม่
on M เมื่อไรเราควรจะแชทเลยไหมหรือต้องแกล้งๆออฟไลน์ตึดึง
อุ้ย
คนนี้ชัดแต่คนนี้ไม่น่า <laughs> คนนี้ดูยืนอึ้งอยู่แป๊บหนึ่ง MSN คืออะไร
งงอะดิ งงอะดิ
ไม่ทัน MSN เติบโตมาก็เป็นไลน์แล้ว พูดถึงพี่อูดี้เสน่ห์แรงมากพี่ปกป้องพูดมาว่าพี่เคยแท็บแซ่ข้างๆเขา
ไปฟังเขาเล่ามา
ใช่
<laughs> โอ้ยเหงื่อมาเลยคือตอนนั้นผมเรียนมหาลัยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราไป ทัศนศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายรูปเราต้องไปนอน2คืนไอ้คืนแรกเนี่ยไม่มีอะไรมันมีอยู่คนหนึ่งเขาเริ่มแปลกๆกับผมเขาเริ่มมาข้างๆเริ่มมาถามเริ่มมานู่นนั่นเรารู้ละอีกวันจะกลับแล้วใช่ไหมเราก็สังสรรค์กันนิดนึงแล้วเขาก็มาด้วยทุกคนก็กลับผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วผมก็แบบสติเริ่มไม่มีแล้วผมก็เลยขึ้นไปนอนแต่ ผมไม่นอนแค่คนเดียว
นอนกับใคร
น้องเขาขึ้นมาด้วยแต่ก่อนหน้าที่ผมจะขึ้นมานอนเนี่ยคือไอ้ป้องมันขึ้นมานำก่อนละด้วยความเมาของผู้ชายด้วยความที่ผมเป็นเด็กผมยังคิดอะไรไม่ได้ผมก็เลยสะกิดป้องทีนึงปุ๊บแม่งนิ่งวะ
ไหนเราลองฟังดิว่าหนังม้วนเดียวกันหรือเปล่าแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วผมก็หลับครับ
หลับจริงเหรอ
ไม่จริงนะ
เขาเหมือนได้ยินอะไรแบบกระโตกกระตากเลยนะ
เชคชาไข่มุกอะ
เช็คเลยเหรอ โอ้โหคือ
เออเหมือนนะ
มันไม่ขนาดนั้น
อ่า
ผมก็สะกิดแล้วก็ไม่มีอะไรผมก็ตามภาษาผู้ชายก็เลย
ก็สรุปว่าเป็นเรื่องจริง
จริง
ผมไม่รู้จะโกหกทำไมมันก็จริงนั่นแหละ
เออ
แต่ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเป็นคนเวียดนามของแพร่โตมาด้วยขนมปังปะ
ครับผม
นี่ป่ะอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่
อย่างนี้เลยบาเก็ต
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอะไรแบบนี้ก็คือเด็กๆไม่ทานข้าวเลยเม็ดข้าวเนี่ยผมจะไม่กินคุณพ่อผมเนี่ยเขาสอนให้ผมกินขนมปังมาตั้งแต่เด็ก
Parce que tu mangeais seulement le pain.
ด้ครั้งไรดาวมั้งเหมือนดิงดง
ทำไมถึงให้กินแต่ขนมปังแล้วไม่กินข้าวอ่ะ
เพอเอิญพ่อเขาเคยมีอุบัติเหตุแล้วเขาแท้งไป 2 คนแล้วทีนี้แบบพอผมได้มีโอกาส
โอ้ เขา เกิดมา
ได้โผล่มาจากโลกเขาก็เลยแบบเหมือน
กลัวใช่ไหม
เขาก็กลัวเขาอยากให้ลูกแข็งแรงเขาก็ซื้อขนมปังอะไรผมเต็มไปหมดเลย
อ๋อ คือเหมือนคุณพ่อไปดู research มาอะไรอย่างนี้บอกว่าถ้ากินขนมปังลูกจะแข็งแรงกินนมด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ กินนมกินขนมปังกินชีสกินอะไรทุกอย่างเลยใช่ครับแต่ผมก็สงสัยนะตอนที่ผมกินขนมปังไปเนี่ยแต่ผมก็เห็นพ่อ
คือแบบโตแบบฝรั่งเลย ค่ะ
กินข้าว
กินข้าวนะ
ค่ะแล้วตอนนั้นรู้สึกไหมว่าเอ๊ะทำไมเรากินไม่เหมือนเขา
ใช่สงสัยตัวเองเหมือนกันทำไมอ่ะอยากกินบ้างอ่ะแต่ทำไมผมกินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
พี่อูดี้ไม่กินผักเหรอ
ใช่ผมไม่ทานผักผมไม่ทานผัก
แล้วกินอะไรแทนผักครับผลไม้เหรอสูบอ่ะ
ใช่ผลไม้แล้วก็สูบผักบ้างใช่
คนละ
สูบผัก
สูบผักเลย
สู
ไม่แล้วพี่ค้นพบตัวเองได้ไงว่าพี่อ่ะถูกโฉลกกับผัก
ตั้งแต่เด็กละ
เด็กเลยเหรอ
เด็กเลยเหรอ
มันเริ่มต้นจากการไม่เชื่อไอ้ต้นไม้พวกนี้มันทำให้คนมันจะหัวเราะได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยลองพิสูจน์
แล้ว
คือเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อก็ลงมือ
ไม่เชื่อ ตาหวานนะคะ
ผมซัดไป2 ที
ตากูแดงตากูแดงก็เพราะว่าลมมันแรง
ก่อนมาเหรอคะก่อนไหม
ไม่ได้ก่อนมาก่อนถ่ายเนี่ย
พี่อูดี้อ่ะเขากั้นปอดเก่งมากแต่ว่าจ้องตาใครจะสู้ได้กันมากกว่ากับเวลาแล้วมิ้นกับพี่อู
นิดนึงนิดนึง
ผลข้างเคียงเหรอ
ดี้กับมิ้นกับพลอยหน่อยว่าใครจะจ้องได้นานกว่ากัน
ใช่ผลข้างเคียง
ทำไมจมูกบานอ่ะ
เฮ้ยเขาสมาธิดีมากอ่ะที่กูจะหลุดขำไปแล้ว3 รอบอ่ะ
เอ้ยอย่างนี้
ไอ้มิ้น
อย่ามาเล่นกับโอฮาน่าเฉียว
มึงลอง
เออเอาลอง
บอกแล้วไอ้มิ้นมันน่าตลก
อะไรวะ
เขาจะยิ้มอ่ะขอทีได้ไหมขอทีโอ้ไม่เสียเลยเสียเลย
เฮ้ย
เออ
เสียเลย
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้
เสียเลยไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม1 2 3
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่
จมูกเขาเหมือนอะไรจมูกเขามีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
สรุปมิ้นชนะค่ะ โอ้โห
เฮ้
เดี๋ยวพี่มัดงี้กันทุกคนเลยเหรอขอลองจับได้ไหมคะ
นี่นะ
โอ้มันมีหนวดอ่ะคือผมเล่นกีฬาหนวดเนี่ยผมต้องเอาไว้แบบให้เขาจั๊กจี้ด้วยไงเวลา
อ๋อมาถึงแล้วก็ไซส์เลยใช่ไหม
ใช่เขาไซส์เลยเขาจะ
นี่พี่เล่นกีฬาอะไรเนี่ยทำไม
ผมต่อยมวยไงผมจะใช
อ๋อใช่
เฮ้ยต่อยม่วยไทยหรือสากลคะ
ใช่ สากลครับมวยไทยกลัวอันนี้
ศอกเหรอ
กลัวอันนี้ด้วยแล้วก็กลัวแข้งด้วยใช่ครับ
เข่าเหรอ อ๋อ
ไม่เอาแก่แล้ว
อ๋อแล้วชอบ
ก็ต่อยสากลต่อยที่ไหนพี่
อุ้ย
พังมันจะระเบิดไหม
พลอยตดพลอยตดพลอยตด
เขาต่อเหรอ เมื่อกี้เสีย
เสียงว่าลั่น
เสียงมันลมเสียงมันลมเสียงมันลม
พลอยตด
ไม่ได้ตดเลย
แต่ว่าต่อยมวยก็แล้วมีวิ่งเล่นตี
ใช่
5ด้วย
ปกติผมจะออกกันอยู่แล้วตี 5อะไรอย่างเงี้ยไปวิ่งไปหน้าหมู่บ้านแล้วก็กลับแต่ขาวิ่งไปแล้วก็วิ่งไปปกติ
อ่า
อ่ะ
วิ่งไปไม่เจออะไรเพราะว่าไฟมันก็มืดๆวิ่ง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 แต่ขากลับเนี่ยเดินเพราะว่ามันเหนื่อยจุดเริ่มต้นที่ผมเดินเลยคือหนึ่งผมไปเจอไอ้นี่ดอกอัญชันก่อน
อืม
เด็กๆเฮ้ยอยากมีหนวดว่ะ
ค่ะ
ป้ายเลยเท่กัน
อ่า
อยากให้มันขึ้น
สักพักหนึ่งเราเหมือนได้ยินเพื่อนตะโกนว่าเฮ้ยเจอช้างดาวเมื่อก่อนสมัยก่อนจะเป็นรองเท้าช้างดาว
ลอง
ลองรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
ผมก็เข้าไปหาข้างนึงแล้วผมเห็นเป็นโพรงเว้ยผมเดินเข้าไปก่อน
โอ้ย
ซึบ
ขาวๆเลยเหรอ
ทำไมโซฟาใส่กางเกงยีน ถอยก่อนถอยก่อนแล้วก็มองดีๆปุ๊บมองโซฟาไปเรื่อยทำไมมีหัวเป็นแขนปุ๊บเท่านั้นแหละรู้แล้วหันไปมองหน้าเพื่อนจากตรงนั้นอะไปในหมู่บ้านอะคือมันโลกว่า
อืม
ผู้ผมจากไม่มีแรงอะวิ่งกันกลับแบบโอ้โห เราเจอมันประมาณตอน6 โมงแล้วมันไม่มีใครอะเนาะ
สรุปว่าเขาเป็นคน
เขาน่าจะเสียชีวิตแล้วครับเนื่องจากว่าตอนกลางคืนเขาเหมือนเขาออกมาเดินผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแล้วก็โดนรถชนแล้วก็ฟุ่มเข้าไปข้างใน
อู้
เกมการ์ดโอฮาน่าพี่อุดดื่มไหมอันนั้นจะเป็นอะไรเป็น
ดื่ม มันเฉพาะกิจมากกว่าเพราะว่าเวลาผมดื่มอะผมไม่ค่อยมีสติ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ผมเลยไม่ค่อยดื่ม
คราวนี้เบาลงละ
เบาลงครับ
ดื่มเป็นกิจ
เพราะอะไรคะ
ใช่
มีเคยมีเกิดเหตุ
หรือว่าเพราะว่าเรา
เพราะว่าตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าใครอยู่ตอนข้างๆแค่นั้นแหละครับ
นอนข้าง
ใช่ครับมันดื้ออะเด็กๆอะมันเมามันทำให้เราผมอะเป็นคนที่รู้ตั้งแต่แล้วว่าเฮ้ยเรากินไปแล้วสมองเราแม่งภาพตัดบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเลี่ยงที่จะกลัวไปสร้างความเสียหายหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเผื่อเราควบคุม
ๆอ๋อ อืมอืมอืม ดีนะ
control อะไรไม่ได้เราก็เลยเลี่ยงดีกว่า
โอ้ยดีอ่ะ
แสดงว่าเป็นคนไม่มีตรงกลางไม่สุดก็ต้องไม่เลยใช่ไหม
เออใช่
ใช่ครับมีสองอย่าง
อ่า
ใช่พี่ชอบผู้หญิงประมาณไหนอ่ะต้องหัวเราะเก่งปะ
ขอแค่เข้าใจเราก็พอแล้วไม่ต้องเวอร์วังอะไรขนาดนั้น
เข้าใจนะ
<laughs> ผมเป็นตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเขินๆเหมือนกันนะปกติเราจะไปทำเขานะแต่รอบนี้เราโดนเขาทำคืนแล้วรู้สึกว่าเขินมากเลย
<laughs> แต่ก็ยังดีนะที่มีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบฉุกคิดได้
เออ
มีเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่แทกหน้าดังปั้ง
อะไรอ่ะ
ผมไม่เจอเพื่อนผมใน Facebook เจอพรรคพวกเจอเพื่อนเจออะไรใน Facebook ก็จะมีรูปแม่งขับรถคันละกี่สิบล้านก็ไม่รู้อะ
อ่า
โอ้
แล้วมันก็เป็นเจ้าของอะไรนักหนาก็ไม่รู้อะแล้วก็ได้ชื่อเป็นเศรษฐีพันล้านอะไรก็ไม่รู้อะแล้ว
อ่า
โอ้
เพื่อนเราอีกคนนึงก็เป็นนายแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วจะรู้อะไหม
นั่นดิ เราไม่รู้มันมาได้ยังไงอ่ะแล้วเราแบบ <laughs> เงินติดในบัญชีกูยังมีไม่ถึงหมื่นละ
อ่า
กูยังมีเป็นพันอยู่ละมันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะผมถูกเลี้ยงมาโดยแม่ผมชอบเปรียบเทียบผมกับบ้านอื่น
แล้วเป็นยังไงคะโดนเปรียบเทียบแล้วพี่อู๊ดรู้สึกยังไง
ตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจแต่พอโตมาผมก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกนะไอการเปรียบเทียบอะไรเงี้ยมันโคตรไม่ควรเลยแต่ผมก็เอามาปรับใช้
ใช่
เรา
อืม
ให้ตัวเองว่า
เอาแรงตรงนั้น
แรงผลักดัน
ใช่เอาแรงตรงนั้นเอาแรงตรงนั้นมาแบบเออว่ะกูต้องทำบ้างไอ้คุณนู้นเขาจะเป็นอย่างนี้ได้เลยทำไมเราจะเป็นไม่ได้อ่ะผมคิดแบบนี้
แล้วไอแรงเปรียบเทียบเนี้ยค่ะเกี่ยวไหมที่ทำให้เรามาเข้าโอฮาน่า
เกี่ยวครับมันทำให้ผมเข้ามหาลัย
ก็คืออ๋อเริ่มรู้สึกว่า
ตอนแรกกะจะไม่เข้าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ครับกะไม่เรียน
กะจะไม่เรียน
กะเป็นคนใช้แรงงานกะทำกินกะไปช่วยที่บ้านยายกะทำอะไรก็ได้แค่ใช้ชีวิตไปวันหนึ่งตอนนั้นคิดน้อย
โอเค เดี๋ยวตอนนี้คุยกันเยอะแล้วเดี๋ยวจะยมเหนื่อยเนาะพี่อู๊ดอ่ะใช้ปอดเก่งมากเพราะว่าล่าสุดพลอยก็แพ้พี่อู๊ดในเกมการ์ด
ครับ
อืม
ยังไงก็ไม่ไหว
วันนี้เราจะมาดวลปอดกันว่าใครจะสามารถลากเสียงได้ยาวกว่ากัน
ใช่
ผมต้องบอกเลยนะผมมีฉายานะ
ว่า
ว่าอะไรคะ
ป๊อตเดียวหมด
ป๊อตเดียวหมดไอ้มินห้ามโกงนะเว้ยไอ้มินชอบแบบลงหลุมไปแล้วขึ้นมาใหม่อ่ะ
บอสเดียวหมด เอาไม่จริง
AI จับดีนะครับ
ถ้าเห็นไอ้มิ้นแบบ เอออย่างเงี้ยจับเลยนะ
เฮ้ย
ได้ปะ
ได้ปะ ผมต้องบอกเลยนะผมมีฉายานะป๊อตเดียวหมด
ชนะเจ้าพ่อปอด
ไอ้มิ้นมันจริงหรือมันแอบตกล่องไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ย
ไม่มี AI จับได้ไม่มี
เอ้ยไม่มีผมฟังอยู่
เก่งว่าทำไมปลอดพอยสั้นน่ะ
แต่นี้เก่งมากนะปอดเขาไปเหมือนรู้สึกว่าจะไปได้อีก 2-3 ชั่วโมงเลยนะเมื่อกี้ฟังอ่ะ
เออจริงๆน่าจะยาวไปต่อเลยนะ
อุ้ยแต่ถ้าพี่อู๊ดไม่หยุดก่อนอ่ะก็เกือบขาดใจตายอยู่นะวันนี้
เก่งเก่ง
ทั้งจ้องตาสำเร็จทั้งบนปอดสำเร็จอันแน่
งั้นก็ไม่ต้องโดนเลือกแล้วแหละ
อันนี้มีต้องเลือกด้วยเหรอ
อ๋อใช่
เลือก
เดี๋ยวให้พี่คิดก่อนระหว่างนี้เราก็คือไปนั่งกินกันก่อน
ใช่ปกติชอบ
ไปนั่งกินข้าวก่อน
เดี๋ยวสั่งเนื้อให้
ได้เลยสั่งเนื้อนะครับ
พี่ชอบกินเนื้อนี่ใช่ปะ
ใช่ไม่กินผัก
ปะ
ผมไม่ได้ชอบกินเนื้อผมชอบเนื้อ
เขาบอกว่าอันเนี้ยเอาโป้งหัวไม่แตะ
ไหนโชว์ให้หน่อย
ผมเชื่อ
ลองดิ
ผมเชื่อ
หรือว่าการบิดไข่มือเดียวอะไม่แตะลองดิใช่พูดจริง
ผมเชื่อ เฮ้ย
อ่ะปงให้ดูหน่อย
ผมเชื่อผมเชื่อนะ
ทำดิ
จริง
เอาที่
เอาดิ
เอาที่
เอาดิ
ทำไมกูอาบน้ำใหม่เอาที่
ก็แตกนี่หว่า
เนี่ยทำตัวแปลกเนี่ยแล้วเคยเจอแฟนคลับทำตัวแปลกใส่ไหมคะ
ไม่ใช่แฟนคลับแปลกผมเนี่ยแหละแปลก
หรอ
แปลกใส่แฟนคลับเองมากกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือผมจะมองว่าแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาทักทายผมเนี่ยคือเพื่อนด้วยความที่เขามาทักทายบ่อยจนเราเกิดความชินเนาะสมมติว่าเขาขับรถอยู่เขาทักทายเราแล้วก็จะไปไหนอ่ะแล้วก็จะไปเขาด้วย
แล้วไปเลยเหรอ
ไปด้วยเลย
ไปด้วยเหรอแล้ว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะ
แล้วแต่เขา
หรอเราไปเที่ยว friendly ขนาดนี้ไม่เจอเรื่องแปลกๆเราไปเที่ยวกับเขาอะ
เฮ้ยผมไม่เคยเจอเลยเพราะว่าผมสัมผัสได้ว่าทุกคนเนี่ยบริสุทธิ์หมดนะเวลาทักทายผมแล้วผมแบบมันจะมีคำอยู่คำหนึ่ง
พี่เติมด้วยกันปะ
โอ้ยไอ้คำนี้แหละไอ้คำนี้แหละบริสุทธิ์มาก
เป็นคำซื้อใจเหรอ
ใช่คำซื้อใจของผมเลยรู้เติมไหมอ่ะไปที่เติมดิเติมดิที่ไหนอะที่บ้านผมไปผมก็ไปที่บ้าน
ไว้ใจคนง่ายนะคะ
ใช่ครับ
พี่ปกติพี่อารมณ์ร้อนไหม
สายเขียวไม่ค่อยอารมณ์ร้อนปะ
เพื่อนๆจะบอกว่าผมจะเป็นคนอารมณ์ร้อนที่สุดในกลุ่ม
ฮะย้อนแย้งมากเลยนะ
ใช่ผมก็พอรู้ตัวนิดนึงแต่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ที่มันมีอะไรที่มันมาทำลายไอ้คนที่ในแก๊งเดียวผมเพื่อนผมอะไรเงี้ย
อย่ามาแตะเพื่อนฉัน
มันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยมึงไปทำเพื่อนกูทำไมมึงทำสิอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ
เพื่อนฆ่าใคร
คือมันเป็นนิสัยตั้งแต่เด็กที่ถูก
ฝังมา
อย่างนั้น
อยากเป็นเพื่อนกับพี่บ้างถ้ามีคนมาทำอะไรพอพี่จะได้แบบว่าเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูอะ
ทำอะไรหรอ
ทำไมไม่ทำแรงกว่านี้
ไม่แต่ว่าจริงๆมันมีสิ่งหนึ่งที่พี่อะรักมากกว่าแบบผักเขียวพี่อีกนั่นก็คือ
จริง
ดนตรี I'm gonna smoke my room but then I got high I was gonna clean my room but then I got high เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ
ลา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 
เอ้ย
ลาลาลา
เอ้ยได้เลย
ลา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 
เจอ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 โยกกล้วยคนนี้ไปไปไป
ก็คือชอบดนตรีมาก
ชอบครับชอบฟังตั้งแต่เด็ก
ทำไมถึงชอบดนตรีคะ
เมื่อก่อนผมอยู่เป็นห้องเช่าอพาร์ตเมนต์กับคุณแม่แล้วข้างห้องเขาเป็นเหมือนนักดนตรีเล่นกลางคืนแล้วเขาก็ชอบเปิดเพลงเสียงดังและผมปกติตอนที่ผมจะรำคาญผมเอาหูไปแนบเพื่อที่จะฟังเพลงแล้วก็เลยโตมาแบบติดฟังเพลงมาตลอด
แล้วเคยคิดไหมคะว่าอยากจะแบบทำเพลงหรือว่า
ทำผมทำอยู่
เหรอ
แต่ทุกคนไม่มีโอกาสได้ฟังแน่นอน
แล้วทำไมคนอื่นไม่ได้ฟังอ่ะ
ผมทำให้ฟังคนเดียว
อ๋อเหมือน
ฟังคนเดียวทำเองเปิดเองด้วย
มีศิลปินที่ชอบไหมครับ
ผมชอบคันเย่ครับ
คันเย่ไว้เหรอคะ
ใช่ครับเขาอาจจะบ้งนะแต่ผมชอบผลงานแค่ผลงานผมชอบผลงานเขา
ชอบเพลงไหนของคันเย่
ผมชอบ Runaway ครับเพราะมันเป็นคีย์เดียวที่สถานโลกครับ
นั่นบิยอนเซ่
ไม่ใช่บียอนเซ่ใช่
จริงๆแล้วสเปคเนี่ยชอบแบบคิมคาร์แดเชียนหรือเปล่า
ไม่ครับ
ก็บอกว่าเขาชอบคนที่เข้าใจเขาพอแล้ว
ผมแต่ส่วนตัวผมต้องบอกกับผมชอบลูกครึ่งชอบที่เป็นแบบว่าฝรั่งเพราะฟังก่อน
ฟังก่อน
เด็กๆผมชอบดูหนังแบบพวกหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ American Pie หรือไม่ก็ Notting Hill อะไรอย่างเงี้ย
กันพายเลยเหรอ
เด็กๆ
เฮ้ย Notting Hill หนังโรแมนติก
โอ้ชอบมากชอบมากชอบมากผมชอบจูเลีย โรเบิร์ตเมื่อก่อนเวลาเขายิ้มแล้วแบบเด็กๆอ่ะฮอตอ่ะแล้วยิ้มตามเขาอ่ะตอนเขายิ้มอ่ะแล้วก็เขินแบบเหมือนเขามองเราอ่ะใช่ใช่
ระวังร้อน
เดี๋ยวผมเปิดให้แล้วกันครับ
พี่
ไม่ร้อน
เจ็บไหม
มือผมด้านหมดแล้ว
save ตัวเอง
อยู่กับโอฮาน่านี่ทำอะไรหนักกว่านี้เยอะเลยครับ
จริงเหรอ
ครัวอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ว้
ว้า
นี่ไง
า
ย
นี่ไงเห็นมาล่าเห็นมาล่า
พูดถึงครัวอะไรอ่ะมีเมนูไหนที่แบบทำแล้วแบบโอ้โหกินไม่ลงจริงๆไหม
โอ้โหทุกเมนูเลย <laughs> คือไอ้ที่ปากบอกอร่อยผมแม่งก็ไม่อร่อยผมหรอก
เอ๊ะเราเอง
อร่อยเขาไม่อร่อยเรา
แม่งมีน้อยมากที่จะอร่อยอ่ะผมก็เฟกไปงั้นแหละเอาไม่จริงก็อร่อยบ้างถ้าตัวเองทำมาอร่อย
เหรอ
เอ้ยเห็นว่ามันมีอะไรนะผักสามเหม็นด้วยดูน่ากลัวมากเลยอะรสชาติบรรยายให้ได้ไหมคะ
โอ้ย คิดถึงรสชาติแล้วขึ้นมาเลยใช่มันเป็นกลิ่นรวมเขียวอ่ะผมพยายามแอคสุดๆว่าผมไม่เป็นไรอ่ะเวลาอยู่ตรงหน้ากล้องแบบกินผักอะไรอย่างเงี้ยผมต้องฟอร์มนู่นนี่นั่นแบบไม่อยากให้คนล้อสุดท้าย
ไปกินเหรอ
ค่ะ
มันก็ล้ออยู่ดี
ก็คือเกือบได้เป็นนักฟุตบอลด้วย
เข้าวันนี้เลยนะ
จริง สโมสร
มึงรู้ไหมสโมสรอะไร
สโมสรอะไร
บอกมา
ลิเวอร์พูลเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ทีมแบบนั้นผมไม่เข้าหรอก
นะ
เดี๋ยวพี่เชียร์ทีมบอลปะ
แมนยู แมนยูเหมือนกันแหละ
แหมคนก่อนก็ลิเวอร์พูล
คนเราเปลี่ยนได้ทุกวัน
นักเตะลิเวอร์พูลมีใครบ้าง
ไปข้ามไปข้าม
เบคแฮม มันเขาไม่ได้
ไปข้ามอยู่แบบนี้
ไม่เขาจะเข้าวันนี้ Bangkok เขาเรียก Bangkok ปะแบงคอก
Bangkok กลาส
โอ้ย Bangkok กลาส
Bangkok กลาส
เด็กๆเด็กๆเด็กๆคือพ่อรุ่นน้องอ่ะเขาเห็นแววเราแล้วเหมือนเขามาแบบปั้นเราเนี่ยฟุตบอลอยู่ทางซ้ายอ่ะ
เลยเหรอ ค่ะ
อย่าอยู่ทางขวาให้ทายผมเลือกไปทางไหน
ทางขวา
ขวา
ถูกต้อง <laughs> ผมเลือกไปทางขวาตอนนั้นเด็กๆคิดไม่ได้
ณตอนนั้นณตอนนั้น
อยากย้อนกลับเวลาไปต่อยหน้าตัวเองเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าตอนนั้นเรื่องนั้นอาจจะแบบไม่เห็นเป็นโอฮาน่าหรือเปล่าเพราะเป็น
อืม
ใช่ผมอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติที่อยู่แมนยูแล้วก็ได้ถ้าผมเป็น
นักเตะ ใช่ไหม
นักฟุตบอลในวันนั้นก็ไม่อาจจะได้มาถ่ายรายการในวันนี้ก็ได้ครับ
ใช่ไหม
เออเราอาจจะไม่ได้เจอกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
เราไม่ได้เจอกันน่ะ
ใช่ครับผม
ไม่เคยจีบใครก่อนงั้นแฟนปัจจุบันมาได้ไงคะ
ครับ เขาจีบผม
งอ
รอ
ใช่เขาจีบผม
เจอกันได้ยังไงคะ
สเปคก็ไม่ใช่ถังแก๊สก็ถังแก๊ส
โอ้ โห
<laughs> เขา add เฟซมา add เฟซมา
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะโอฮาน่านี่คือเจอทุกคนแบบทางออนไลน์ทางโซเชียลตลอด
งานเยอะไงไม่มีเวลา
คือผมไม่ได้ออกจากบ้านไงช่วงนั้นหนักเลยช่วง
ใช่ไงไม่ออก
หุยหุยหุยโคตรยาวอ่ะโหโหโห
นั้นก่อน
โห
เป็นโอฮัน
โอ้
หือ
อีกมือนึงก็ได้นะ
อ่ะเขาก็ทักมาในเฟซ
ทักมาว่าอะไรคะ
ก็สวัสดีค่ะชื่ออะไรแบบปลื้มนะนู่นนี่นั่น
เขารู้ว่าพี่อยู่โอฮาน่าป่ะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นยังไม่เป็นโอฮาน่าเลยครับ
อ๋ออุ้ยรู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อ
ปีนี้ปีที่11
ประทับใจอะไรตัวเขาไหมคะ
ก็หลายอย่างนะถ้าประทับใจถ้าถามว่าเรื่องประทับใจเนี่ยเยอะเยอะเลย
ได้ข่าวว่าเป็นคนข้างรัก
เราเป็นคนขี้อ้อนเราเป็นคนขี้
อันไหนพี่
อุ้ยอุ้ย
อ้อน
สาธิตการอ้อนให้หน่อยสอนหน่อยอยากรู้
อันนี้ผมนะ
อืม
ไม่ใช่ผมนะผมจะเข้าไปแบบหนึ่งเลยเราจะไม่พูดอะไรเราจะเข้าดุ่มๆเข้าไปปุ๊บเข้าไปกอดเข้าไปหอมแก้มเข้าไปแบบนวดเข้าไปพูดเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมจะทำบ่อยผมจะทำบ่อยทำทุกวัน
อ่ะ ปรับเขาให้ ทำทุกวัน แบบมีอ้อนแบบด้วยคำพูดไหมคะหรือว่า
ส่วนใหญ่จะอ้อนด้วยของกินเวลาจะไปไหนมาไหนเราก็จะแบบซื้อติดไม้ติดมือโดยที่ไม่บอกซื้ออะไรให้เขาด้วยไม่บอกหมดละ
อ่า อ๋อก็เป็นไปไม่เหรอ
<laughs> หมดละ
เอาจริงๆไหมอย่างเงี้ยไม่ได้เรียกว่าขี้อ้อน
เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าเอาใจใส่
อ๋อเหรอ
ใช่
เออไม่รู้อ่ะ
ใช่ถ้าขี้อ้อนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ไหนยังไงคะพี่อ้อนเป็นยังไง
มึงเป็นมึงลองทำดิ
พี่โอ๊ตวันนี้เหนื่อยจังเลย
ครับ
ถ้าได้กำลังใจนิดหนึ่งจะรู้สึกดีมากเลยให้กำลังใจได้ไหม
อ๋ออันนี้คืออ้อน
หนูเหนื่อยอ่ะทำไงดี
อ๋อ
ได้เลยเนี่ยไปหยิบนวมมาซ้อมกันไปแล้ว
โอ้โหเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกตู แต่ว่าข้างรักขนาดนี้จะหนีออกจากบ้านเหรอ
เพราะซาบอล
ทำไมอ่ะ
โอฮาน่าผมจะเลิกเล่นเกมมันไหมผมเลิกแล้วเล่น
เกเรเหรอ
อ๋อเพราะพี่
งั้นนะทุกวัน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 
จนแฟนน้อยใจ
โหจริงๆมันไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่เลยอ่ะมันก็เล่นตั้งแต่แบบ
ไม่เยอะของพี่คือเท่าไหร่
ทุ่มหนึ่งยันตีสอง
โอ้โห
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับคนเล่นเกมนะ
มันจะเยอะแหละ
ก็คือติดเกมมากจนไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยเหรอคะเขาก็น้อยใจ
ไม่ได้พาไปไหนเลยใช่น้อยใจก็เลยหนีออกจากบ้านแต่ตอนนั้นเราไม่รู้
ไม่รู้ตัวว่าเขาหนีรู้ตัวอีกทีคือเมื่อไหร่
เออ
รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือเป็นอาทิตย์กว่า
โอ้โห
โอ้โห กลับบ้านมั้ง
เขาคิดว่ากลับบ้านเฉยๆแล้วก็เอ้ยมีเวลาเล่นเกมยาวเลยสบอลยาวเลยเพื่อนยาวเลยเพื่อน ใหม่ๆ
แล้วไปตามเขากลับมาไหมคะพอรู้อะ
เขากลับมาเองผมไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อคือแบบนานไปแล้วอะเข้าใจปะ
อ๋อ ไป งอนเองหายเองนักเลงพอ
หายเอง
ผมก็โทรไปปกติเลยไอ้นั่งโง่ๆของผมอะแล้วแบบเหมือนเขาก็รีบวางแล้วก็สงสัยทะเลาะกับที่บ้านมั้งโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจวางเล่นเกม
เออฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราผิดอะไรปกติถ้าผิดบอกไอ้บอกดิเดี๋ยวแก้ให้
เป็นคนที่ต้องบอก
บอกครับ
ผู้ชายของแท้นะ
บอกถ้าไม่บอกผมก็ไม่รู้ว่าถ้าบอกผมแก้ไขเดี๋ยวนั้นเลยนะ
อ่
อ่า
โอเคไม่ชอบโอเคไม่ทำแล้วถ้าไม่ชอบไม่ทำ
า
แต่จริงๆว่าวันนี้ประทับใจในพี่อู๊ดดี้มากเหมือนได้เห็นมุมมองในชีวิตพี่หลายๆแบบที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าอาจจะรู้แต่ว่ามันไม่ดีนะง่าว
เนี่ยอะไรอ่ะ
แต่ว่า วันนี้พี่ต้องเลือก feel แฟนไม่มีผิดไม่มีถูกนะตาม feel ก็ได้หรือว่า
ห้ามพูดว่าไม่เลือก
ผมต้องเลือกผมรู้แล้วล่ะผมเพื่อนผมบอกแล้วมึงยังไงต้องเลือก
แต่ก่อนที่จะไปเรื่องนะคะบอกเลยว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยเพราะว่าเรามากินที่แจ่วฮ้อนอุดรขอนแก่นนะคะแจ่วฮ้อนอร่อยมากนะเพราะเนี่ยกินเนี่ยหมดกันเป็นแถบเป็นแถบเลยน้ำจิ้มก็แซ่บนะคะแล้วร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ The Camping Ground นะคะเหมือนเป็น community แบบ Open Air นะคะย่านอารีบอกเลยว่ามีร้านน่ารักน่ารักเยอะมากมาชิลๆแบบว่ากับครอบครัว
อาหารอร่อย
ใช่ใช
กับเพื่อนได้ใครอยากกินแนวไหนก็มามีเครื่องดื่มมีอะไรค่ะยังไงก็อย่าลืมแวะมาเด้ออยากให้พี่อู๊ดดี้ฝากผลงานหรือว่าช่องการติดต่อนิดนึง
่ ครับ ผลงานผมอยู่ในโอฮาน่าหมดแล้วครับใช่ครับมีแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็
แล้วช่องพี่อูดี้
ร้าน
มีร้านมีร้าน
มีร้านฝากร้านแถวไหนคะ
ค่ะ
อยู่ที่รังสิตครับผมโครงการแคสเซียคาแนลข้างๆดรีมเวิลด์ครับ search Google Map ที่อูดีดูผัด
ค่ะ
คลองสามป่ะ
เจอเลยของสามรังสิต
อ่า
ของสาม
ใช่ใช่ครับ
มีต่อยมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมที่ร้าน
ใช่มีกิจกรรมมีกีฬาให้เล่นส่วนใหญ่คนไปร้านแบบนี้เขาจะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น indoor ซะส่วนใหญ่แต่ของผมจะ outdoor คนเขาจะมารวมตัวกันจะเป็น
เยี่ยมเลย
hobby เหมือน hobby แล้วก็เล่นกีฬากันใช่
อ่า
healthy สุดๆ
ไม่ครับมันไม่มีอะไรทำ <laughs> หาอีเวนต์ทำไปเรื่อย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะคนที่พี่อู๊ดเลือกเป็นฟิวแฟนนะคะพี่อู๊ดก็คือจะให้บ้องเขาล้ามบ้องใหญ่กับคนนั้น
ทำไมผมไม่บอกเขาหลับอ่ะ
จะมอบให้คนนั้นไปเลย โดยที่เอาฟาดหัวคนนั้นแรงๆ8 ที
โอ้โห
เอาดิไม่แพ้ผู้หญิงแต่ป.4 มาเลย <laughs> ผมบอกก่อนเลยนะมันโอ้โหแม่งตัดสินใจยากมากเลยอะคืออีกคนนึงมันตรงกับสเปคแต่อีกคนนึงมันก็ตรงกับสเปคเหมือนกันใครมารายการนี้นะบอกเลยโคตรยากเลยไอ้ท่อนเนี้ย
ไอ้ท่อนเนี้ยเหรอ
ไอ้ฉากเลือกเนี่ย
<laughs>
แม่งเอ้ยบอกข้าวหลามทองคำนี้นะครับ และฟิลแฟนที่ผมจะ เลือก ก็คือ โอ้โหมีทิชชู่มาเช็ดให้ด้วย
ใช่เห็นพี่เหงื่อแตก
โอ้โห
มึงอยาก
เก็บเหงื่อ
วันนี้เหนื่อยจังเลย
ครับ
ถ้าได้กำลังใจนิดหนึ่งจะรู้สึกดีมากเลยให้กำลังใจได้ไหม
ตาเขาแข็งแบบไม่กระพริบเลยอะทุกคนถึงแม้ตาเปลือกตาจะอยู่ครึ่งเดียวอะ
คุณมิ้นครับ
พี่อู๊ด
มันมีเหตุผลของมันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผม
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
มันจะอธิบายให้ฟังเขาได้เปรียบตรงที่เขาเป็นลูกครึ่ง
พี่หนูเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไร
ครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
นี่แหละเขาได้เปรียบแค่ตรงนี้ไปแค่นั้นเลยแล้วก็แบบมันเป็นสเปคตั้งแต่เด็กอ่ะอันเนี้ยจริงๆแต่ถ้ามาลูกครึ่งเหมือนกันทั้งคู่นะผมก็คงไม่เลือกอ่ะผมก็คงเดินลงไปจากข้างล่างแล้วก็ปล่อยให้ปิดกันเองแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้งงแล้วยอดวิวก็เหลือแค่ประมาณ 3,000 วิว
ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าไม่โดนเลือดเดี๋ยวจะแบ่งข้าวหลามให้
ดี
ค่ะทุกคนฝาก subscribe ช่องปักหมุด Channel ด้วยนะคะแล้วก็รายการฟีลแฟนได้ป่ะด้วยนะคะยังไงวันนี้เดี๋ยวจะไปต่อยมวยกับพี่อุ๊ดต่อละ
เดี๋ยวกินข้าวหลามก่อน
มีข้าวหลามก่อนนะอ้าว
อร่อย
เลิศปะเลิศปะ
สรุปอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ทำไมมันบูดเหรอ
กินอร่อย
ไม่เอา
กิน
ไม่เอา
อร่อย
น้ำตาจะไหล
เฮ้ย
ผมแกะออกตลอดเลย
ไหนไหนทำท่านี้อะไรท่าดวลปอดดวลปอดสุดท้าย
ดูเงี้ยเหลือง
เหลืองคืออะไร
พี่บอกว่าพี่อยากรู้ใช่ไหมว่าพี่ปกป้องเลือกใคร
เลือกใคร
พี่ทายพี่ทาย
ให้ทาย
ผมว่าปกป้องเรื่องคนนี้ถูกต้องปะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
รู้ได้ไง
ใช่
ผมพอรู้เขาสเปคไอ้ป้องอยู่สเปคป้อง
พี่ซาบอลเลือกใคร
ผมสเปคเรื่องคนนี้ปะ
ได้พี่อาร์มเลือกใครตอนนะ
ถูก
อามเรื่องคนนี้
เออ
เฮ้ย
ไอ้มีเรื่องคนนี้
เออ
แล้วพี่ดิวอ่ะ
ไอ้ดิวแม่งไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ว่ะแต่ก็พอเดาได้คนนี้
ไม่ใช
ไม่ใช่อ๋อดิ่วผิดดิวนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ไอ้ดิวมึงไม่ใช่ชอบลูกครึ่งไม่ใช่เหรอวะ
เขาบอกเขาชอบลูกครึ่งเขาบอกสเปคเลย
โอ้ยควายมึงมั่วกู ไอ้จะบอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรของมึงโถกระโดด ส่วนไอ้บิ๊กเนี่ยผมเดาได้เลย